안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนปูก็ต้องสวัสดีแบบภาษาเกาหลีนะคะ เพราะว่าเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือจะมาเมาท์มอยอัปเดตเรื่องของน้อง Jungkook หรือว่าน้อง เจ เค หรือว่าน้องกุ๊กกี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าก็ได้เข้ากรมทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาอัปเดตไปทีละเรื่องทีละราวเลย แล้วก็ปูก็ซื้อนะคะทั้งเป็นหมวกนะคะที่เป็นใส่ที่เป็นหมวกนะคะที่ไว้ใส่กันหนาวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้อุ่นมากแต่ว่าก็คือแบบมันเป็นเหมือนแบบประประมาณนึงว่าเป็นแฟชั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเนี่ยค่ะก็จะเป็นสกรีนที่เป็นเพลงเซเว่นของน้องนะคะ ก็จะมีเขียนที่เป็น Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเขียนว่า Seven Days a Week นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเพลง Seven ในอัลบั้ม Golden ของน้องนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อนะคะ เพราะว่าปูก็เป็นสาวกแบบค่อยๆซื้อมาทีละชิ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเสื้อที่ปูซื้อมานะคะ แล้วก็จะมีเขียนสกรีนนะคะว่า Golden แล้วก็เขียนว่า Jungkook แล้วก็โลโก้ของน้องตรงกลาง แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมี สกรีนเป็นชื่อเพลงในอัลบั้ม Golden ของน้องค่ะ แล้วก็จะมีสกรีนเป็นภาพของน้องด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปูก็จะซื้อมาเพิ่มนะคะ เพราะปูรู้สึกว่า คือตัวเดียวไม่พอนะคะ เพราะว่าปูก็คือเราก็เป็นสาวกของน้องไปแล้วนั่นเอง ปูก็เลยจะซื้อมาเพิ่มทีละอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีอะไรที่เป็นแบบอ c เซสซอรี่หรือว่าอะไรต่างๆ ปูก็จะมาซื้อมาเพิ่ม ก็เดี๋ยวปูจะมาอัปเดตไปทีละเรื่องทีละราวที่น้องเขาได้เข้ากรมทหารไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ก่อนที่น้องจะเข้ากรมทหารอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เนี่ยน้องก็ได้มีการไลฟ์สดใน Weverse นะคะ หลังจากที่ได้ออกกำลังกายจากที่ยิมเสร็จก็กำลังจะเดินกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการไลฟ์สดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแบบเดินกลับบ้านแล้วก็ไปเข้าบ้านเนี่ยก็ไลฟ์ตลอดเวลาเลย เพราะว่าเขาก็อยากจะพูดคุยกับเหล่าสาวกเหล่าอาร์มี่ก่อนที่จะไปเข้ากรมอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งในการไลฟ์สด พอไปถึงบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยนะคะ เราก็ได้มีการเปิดตู้เย็นให้ดูด้วยค่ะ เขาบอกว่าน้องบอกว่าเดี๋ยวจะไปเปิดตู้เย็นให้ดูนะว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ ปูก็จะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าในตู้เย็นน้องมีอะไรบ้างจะบอกว่าบ้านน้องเนี่ยนะคะ สามารถเปิดผับเล็กๆได้เลยค่ะ เพราะว่าเครื่องดื่มเนี่ยมีความพร้อมมากๆเลย คือแบบว่าทั้งมิกเซอร์เอยทั้งอะไรเอยนะคะ สามารถเปิดผับเล็กๆได้เลยค่ะ แล้วก็ในบ้านน้องเนี่ยชอบเปิดไฟสลัวๆแบบออกแนวแดนๆเลยประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ คือพอหลังจากที่น้องเขาไลฟ์สดพูดคุยเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการร้องเพลงสดให้ฟังด้วยนะคะ ร้องเพลงในอัลบั้มของน้องเนี่ยให้ฟังด้วยนะคะ ในวันที่น้องไลฟ์ในวันที่ สิบ เนี่ยก็ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะในการไลฟ์ แล้วพอวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยนะคะ ในช่วงสายๆสายๆเนี่ยค่ะ น่าจะประมาณเนี้ยก็น้องกุ๊กเนี่ยก็ได้มีการไปส่งเพื่อนเข้ากรมก่อนก็คือเป็น V แล้วก็ อาร์ เอ็ม ค่ะ ที่จะต้องเข้ากรมทหารไปก่อนนั่นเองค่ะ และพี่ชายของน้องกุ๊กนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพใน Instagram นะคะ ที่เป็นช่วงเวลาที่น้องกุ๊กเนี่ยได้ตัดผมด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ ปูก็จะขึ้นภาพให้ดูอันนี้ก็เป็นภาพของพี่ชายของน้องที่เขาโพสต์ไว้ใน Instagram และในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ น้องกุ๊กก็ได้มีการไปส่งเพื่อนนะคะ ที่เป็น อาร์ เอ็ม แล้วก็ V นะคะ ไปส่งเพื่อนเข้ากรมทหารด้วยเช่นกันค่ะ ก็เป็นภาพที่มีความประทับใจ เพราะว่าก็คือ ใครดูแล้วก็ต้องประทับใจนะคะ ถ้าใครดูภาพข่าวอันนี้นะคะ ก็คือเป็นการส่งเพื่อนเข้ากรมกองไปก่อน เพราะว่าอีกวันถัดมาน้องก็จะต้องเข้ากรมไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็พอหลังจากที่น้องไปส่งเพื่อนเสร็จปุ๊บกลับมาในช่วงหัวค่ำเนี่ย น้องก็ได้มีการขึ้นไลฟ์สด ซึ่งเป็นไลฟ์สดที่สั้นที่สุดที่น้องเคยไลฟ์มา เพราะว่าน้องก็คงต้องเก็บของเตรียมการอะไรต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการเข้ากรมในวันที่ สิบสอง ธันวานั่นเองค่ะ ก็มาไลฟ์ไม่เกิน แปด นาที แล้วก็มาไลฟ์บอกกับเหล่าสาวกเหล่าอาร์มี่ว่าให้ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็รักนะทุกคนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเขารับราชการทหารเสร็จออกมาเขาก็จะได้ปฏิบัติหน้าที่ศิลปินได้อย่างเต็มตัวนั่นเองค่ะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ น้องก็ได้เข้ากรมอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วพอน้องเข้ากรมเรียบร้อยนะคะ ในช่วงเย็นเนี่ย พอปูได้มาเปิด YouTube มาเปิดข่าวสารอะไรต่างๆ มาเจอ teaser นะคะ ที่เป็น เอ็ม วี ที่เป็นของ Standing Next to You นะคะ ที่รีมิกกับ Usher เนี่ยค่ะ ออกมานะคะ ปูก็ stunning เลยค่ะ เพราะปูรู้สึกว่า อุ๊ย มี teaser ปล่อยออกมาขนาดนี้ ซึ่งเป็นแบบอะไรที่แบบว่าทุกคนรอชมมากๆเลยนะคะ ก็คือ Usher เนี่ยนะคะ จะบอกว่าเขาเป็น King of อาร์ แอนด์ บี นั่นเองค่ะ คือไม่ต้องพูดถึงฝีไม้ลายมือการร้องการเต้นอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นศิลปินระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามาได้ดวลกันนะคะ เป็นแบบว่า break dance เนี่ยนะคะ โอ้โห แบบไฟลุกเลยค่ะ คือแบบว่า dance กันแบบกระจุยกระจายมากเลยค่ะ พอแค่ดู teaser นะคะ ก็แบบว่าใจจดใจจ่อ เพราะว่าพอจบ teaser ปุ๊บเนี่ย ก็คือเขาก็จะขึ้นว่าให้ติดตามชม เอ็ม วี นี้อย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ก็คือปู่ก็ใจจดใจจ่อรอดู เอ็ม วี อย่างเป็นทางการมากๆเลยค่ะ พอได้มีการปล่อย เอ็ม วี ออกมาอย่างเป็นทางการที่เป็นเพลง เอ็ม วี Remix กับ Usher ที่เป็นเพลง Standing Next to You ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ปู่ก็ดูจนแบบว่าดูดูแบบประมาณ หกเจ็ด รอบได้มั้งคะในวันนั้นนะคะ ก็เปิดดูทั้งแท็บเล็ตทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งมือถือทั้งทีวีอะไรนะคะ เปิดไปหมดเลยค่ะ ปูรู้สึกว่าโหมันแบบมันหยุดดูไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคือถ้าใครได้ดู เอ็ม วี นี้นะคะ จะมีความรู้สึกว่า stunning เลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เขา challenge กันเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเต้นระหว่าง Usher กับน้องกุ๊กเนี่ยนะคะโหแบบ ทึ่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่โอ้โห มืออาชีพทั้งสองคนเลยระดับโลกอะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบ stunning มากๆ ต้องไปหาดูกันนะคะ ปู่ก็จะขึ้นภาพประกอบเฉยๆ แล้วก็จะบอกว่าน้องหล่อแล้วก็เท่มากๆกับทรงผมใหม่นะคะ ก่อนที่จะต้องถูกตัดผมเกรียนๆก่อนที่จะเข้ารับราชการทหารนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่เท่มาก แล้วก็กล้ามเนี่ยแบบโอ้โหแบบกล้ามเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ คือแบบแล้วก็ใต้วงแขนเนี่ยก็เนียนมากๆ เพราะว่าปู่ก็แอบแบบ สอง detail นะคะ คือแบบว่าน้องแบบมีความแบบมีมีอะไรที่แบบว่าดูแล้วแบบเออดูดีมาก แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูแบบว่ามีความตัวหอมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แบบมีความหล่อเท่แบบละมุนมากๆเลยค่ะ คือแบบดูแล้วแบบว่าประทับใจมากๆทั้งการร้องการเต้นนะคะ แล้วก็ยิ่งมาดวลกับอาเชอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่ได้มีการปล่อย เอ็ม วี Official ที่เป็นรีมิกกับ Usher เพลง Standing Next to You ออกมาเนี่ย สอง วันนะคะ ก็ปายอดวิวไปประมาณเกือบ ห้า ล้านแล้วค่ะ แล้วก็ยอดวิวก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าคือปูรู้สึกว่าถ้าใครเป็นสาวกของน้องแล้วไม่ได้ดู เอ็ม วี อันนี้นะคะ ถือว่าพลาดมากๆเลย เพราะว่าโอ้โหแบบ คือต้องได้ดูค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ น้องได้รับโล่เงินจาก Spotify ค่ะ ที่มียอด stream กว่า หนึ่งพัน กว่าล้านนะคะ ที่จากเพลง Seven ที่ไป featuring กับแรปเปอร์สาว Latto นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครได้ดูข่าวก่อนหน้านี้ที่น้องลิซ่าได้โล่เงินจาก Spotify นั่นก็คือทำยอด stream บน Spotify กว่า หนึ่งพัน ล้าน stream นั่นเองค่ะ ก็ใครที่เป็นศิลปินระดับโลกและทำยอด stream ได้พันกว่าล้านเนี่ยก็จะได้โล่เงินนะคะจาก Spotify แล้วก็น้องกุ๊กเนี่ยก็ได้รับรางวัลอันนี้ไปแล้วล่าสุดก่อนที่จะเข้ารับราชการทหารอีกด้วยค่ะ และกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ ก็ต้องกินให้หนักๆจุกๆไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่ แล้วก็ยิ่งฝึกทหารเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งใช้กำลังมาก เพราะฉะนั้นต้องให้อิ่มๆท้องไว้ก่อนค่ะ เรียกได้ว่าเมนูแต่ละเมนูแต่ละมื้อของน้องเนี่ยนะคะ ในกรมทหารเนี่ยเรียกได้ว่าอิ่มพุงกางกันไปเลยค่ะ อันนี้นะคะปูก็เอาภาพมาจากชาวเน็ตโซเชียลมีเดียนะคะ ใน Instagram ที่เขาได้นำมาลงนะคะ ว่ามื้อแรกของน้องกุ๊กเนี่ยกินอะไรนะคะ ปูก็นำเมนูพร้อมภาพประกอบมาด้วยนะคะ มื้อแรกของน้องนะคะ ที่เป็นมื้อเช้าเนี่ยก็จะเป็นข้าวนะคะ น่าจะเป็นข้าวผัดอัลมอนด์บวกกับซอสแอนโชวี มีเบคอน แล้วก็มีไข่นะคะ มีกิมจิ แล้วก็ตบท้ายด้วยนมเปรี้ยว เรียกได้ว่าแต่ละเมนูแต่ละมื้อเนี่ยนะคะ อิ่มจนพุงกางกันเลยทีเดียวค่ะ และแต่ละเมนูในแต่ละมื้อเนี่ยนะคะ ชาวเน็ตก็เอาภาพมาลงนะคะ ว่าวันนี้น้องกุ๊กกินอะไรมื้อเช้ามื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความน่ากินไปด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่มีความน่ากิน แล้วก็เป็นเมนูที่จัดเต็มทุกมื้อเลยค่ะ เรียกได้ว่าอิ่มกันจุกๆพุงกางกันไปเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าน้องนะคะได้เข้าไปอยู่หน่วยกองทหารราบที่ห้า ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งของกองทัพสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งอยู่ในจังหวัดคงจี ซึ่งน้องก็อยู่กรมเดียวกับที่น้องจิมินอยู่นั่นเองค่ะ และน้องกุ๊กนะคะก็จะต้องรับราชการทหารเป็นเวลา หนึ่งปี หก เดือนนะคะ แล้วก็จะปลดประจำการอีกทีเนี่ยก็จะประมาณเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะปลดพร้อมๆกับเพื่อนอีก สี่ คนก็คือมี อาร์ เอ็ม จิมิน แล้วก็ชูก้านะคะ แล้วก็ วี นั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาเข้าแบบระยะเวลาที่พร้อมเพรียงกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะปลดประจำการใกล้ๆกันก็คือในราวๆประมาณกลางปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็จะมี สอง คนที่จะปลดประจำการก่อนก็คือมีเจโฮปแล้วก็จินนะคะ ก็จะปลดประจำการประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เมื่อน้องๆทั้งเจ็ดของวง บี ที เอส นะคะได้ปลดประจำการทหารออกมาโดยพร้อมเพรียงกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้ดูผลงานของพวกเขากันอย่างได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าเขาก็ได้ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วในเรื่องที่จะต้องรับราชการทหารใช่ไหมคะทุกคนทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของเขากันอย่างเต็มที่แล้วในเรื่องของรับใช้ชาตินั่นเองค่ะแล้วก็เขาก็จะได้กลับมาทำงานเพลงได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะมี World Tour มีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ติดตามผลงานของเขาอย่างเต็มที่อีกทางเนี่ยน้องๆทั้งเจ็ดนะคะก็จะมีประสบการณ์ที่มากขึ้นแล้วก็เติบโตมากขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นด้วยการที่เขาไปฝึกวิทยายุทธนะคะทางการทหารมาเนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งนั่นเองค่ะ มาปิดท้ายด้วยภาพของน้องกุ๊กแล้วก็น้องหมาสุดที่รักของน้องนะคะที่มีชื่อว่าแบมแล้วก็แบมเนี่ยนะคะเป็นสุนัขสายพันธุ์โดเบอร์แมนนั่นเองค่ะซึ่งน้องกุ๊กเนี่ยเคยเล่าว่าเจ้าแบมเนี่ยนะคะไม่ได้เคยกินนมแม่ตั้งแต่เล็กเลยเหมือนน้องจะเก็บมาเลี้ยงหรืออะไรยังไงเนี่ยค่ะเพราะว่าน้องเคยเล่าว่า เจ้าแบมเนี่ยไม่เคยได้กินนมแม่เลยแล้วก็น้องกุ๊กก็เลี้ยงฟูมฟักมาอย่างต่อเนื่องจนแบบเติบโตตัวใหญ่ตัวโตตัวสูงนะจนถึงทุกวันนี้นะคะก็เป็นหมาสุดที่รักของน้องเลยแล้วก็เป็นอะไรที่พอปูได้ไปดูคลิปย้อนๆหลังเนี่ยนะคะก็จะเห็นภาพกิจกรรมของเจ้าแบมแล้วก็น้องกุ๊กเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็ตลกมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่แบมเนี่ยนะคะแสนรู้มากๆเลยแล้วก็แบบทรงดีมากค่ะทรงสง่าสวยมากๆเลยแล้วก็แบมก็รักน้องกุ๊กมากๆเพราะว่าเขามีความผูกพันกันมากแต่พอน้องกุ๊กต้องมาเป็นศิลปินเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยได้เจอน้องหมาสุดที่รักสักเท่าไหร่แต่ว่าในจิตใจของน้องกุ๊กเนี่ยก็คิดถึงแบมตลอดเลยประมาณนี้ค่ะก็ปูก็จะปิดภาพไปด้วยภาพน้องกุ๊กแล้วก็น้องหมาสุดที่รักของน้องนั่นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ถ้าปูมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับน้องกุ๊กนะคะหรือว่าน้อง เจ เค เนี่ยก็จะมาเล่าเมาท์มอยไปอีกอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะเพื่อเป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ